เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบนึงนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just A Player ก็แค่ผู้เล่นเช่นเคยนะครับผม เอาล่ะวันนี้เราก็มาอยู่ Player Bank เช่นเคยและเกมที่ท่านกำลังรับชมในตอนนี้ก็คือ Goat Simulator นะฮะอ่ามันคือแพะมหาปลัยนั่นเองนะฮะ สำหรับการเล่นการแคสเกมนี้อาจจะกระตุกหน่วงๆนะฮะเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่ก็พยายามจะทำให้มันไม่ค่อยกระตุกนะเพราะว่าการ์ดจอผมไม่ค่อยแรงสำหรับเกมนี้นะฮะแต่เกมอื่นก็ว่ากันไปนะฮะ มาเรามาเริ่มกันเลย กดแล้วมั้ยเนี่ยโอเค spacebar กระโดด คลิกซ้าย quit เหรอ คลิกขวาคลิกขวาไม่ได้ อ๋อกดเลขหนึ่งคือ ร้องนะฮะอ้าวสวัสดีเพื่อน บ้าอ้าวคอมพิวเฉย เลียอ้าว อ๋อไม่ใช่นะ กดตัว E เลียเออกดอีกครั้งปล่อย มา เรียกเบรก <laughs> มามามาเห็นคนอื่นเขา cast หลายคนแล้ว ก็ลองมา cast บ้างนะ เห็นขึ้นไปบนนี้แล้วมันจะมีให้เข้าไปนี่ใช่ไหม เออเออเออ อะไร headbutt goat โอ้โห โคตรโหดขึ้นไปขึ้นไปดิเฮ้ย โดดเข้าไป เอ้า jumping โอเคมาแล้ว อุ้ยกระตุกกระตุก โอเควิ่ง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  โอ้เราเป็นแบบ พระราชาอุ้ยอืออือ มามา โดดมือ เอ้า กระโดดออกก็ไม่ได้ด้วยต้องกระโดดเข้าไป เย้มีหน้ากากแล้วเฮ้ยทำไมหน้ากากมันมืดๆวะ โอ้ โอ้ อือฮึอือฮึ ไปควิดควิดเรียบร้อย ไปไปไป โอ้กดคิวแล้วแบบแกล้งตายเหรอวะ วิ่งไปกลางถนนอ้อแกล้งตายอุ้ยเกือบโดนเฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วรถรถรถอ๋อ เอออันนี้ตายจริงทุย อะไรอะ knocking easy เอาละเฮ้ยลูกบาสลูกบาสลูกบาส เอา จะจะกดเลียไปไหนแล้วเนี่ย เอากระโดดดิโอเคควิดแม่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาตายหมดเลย ควิดผู้นำคนเดียวตายหมดเลย บึ้มอือหือบึ้มคู่ เห็นเขาบอกว่าตรงนี้มีเตาบาร์บีคิวโอเคมาเผาได้เดินมาเดินมา ไหนไหนไหนจุดไฟจุดไฟจุดไฟหน่อย เอาตายเลย จุดไฟเออมานี่มานี่ มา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  วิ่งวิ่งวิ่งตามมาไหม ตามมาด้วยนะ เฮ้ยอะไรวะเขียวเขียว เวลาเหรอ เอา เอาไงอะ เอากด E ป่ะวะ โอ้ไม่ได้อ่ะ อ๋อ start time อะไรวะเย็ดไปก่อน <laughs> มันคืออะไรยังไม่รู้เลย อะไรอ่ะ มีนาทีเอ้ยมีจับเวลาด้วย อืม ไม่ให้ทำอะไรวะ ลองดิลองลองจัดจังคนดิ อือ อ๋อสงสัยต้องให้หาคะแนนนะสกอร์ อุ้ย รถรถลากรถมากลางถนน ปาบเขาให้ มานี่มานี่ วางโอเคปล่อย ไปจะฝั่งนู้นเลย อ่ะคันนี้มาไว้ฝั่งนี้ อุ้ยบึ้มโอ้โหฟิวฟิวโคตรไกล มานี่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  โอเคอุ้ยเอ้าโดนเหยียบ มาไงวะรถบรรทุก เร็วๆเหลือสิบเอ็ดนาทีไหมทำแล้วเนี่ยเอ้า ทำไมไม่ตายกัน อุ้ย อุ้ย ควิด ควิดเต้นควิดควิดเลยเรียบร้อย โค้ดไปเลยเถอะ โอเค มาต่อกัน เวียดเบรกเบรกเบรกอะไรเอ่ย อู้อุ้ยบินบิน แพะบินได้โอ้โห บึ้มบินบินเกือบออกนอกแมป อือหือ อื้อหือ อะไร วี ไฟ ไฟเวิร์ก เฮ้ย แพ้ขับจักรยานได้ป่าวะ ไม่ได้มั้ง อุ้ยบึ้ม อุ้ยอุ้ยตายตายเฮ้ย เฮ้ยอย่าคิดสั้นอย่า เราต้องไปช่วยเขานะฮะ ไปไปช่วยสนองเขาให้เขาตกลงมาทุยไม่ใช่ เราไม่ลากเขาลงมานะไปยังไงอะ หาหาทางหาทาง ยังไงบันได บึ๊บอ๋อไม่ใช่นี่หว่า ไม่มีบันไดเลยเหรอ ตรงนี้ไงบันไดเออ ใช่ปะวะ ใช่เปล่าอ๋อไม่ใช่อีก เอา ออกไม่ได้ แล้วเราจะขึ้นไปช่วยเขายังไงล่ะฮะเนี่ย ตรงนี้เหรอ ข้างบนมันมีบันไดอะแต่ตรงนี้มันไม่มี หาทางไปช่วยเขานะฮะ โอ้ โห จะขึ้นได้ไหมเนี่ยการบังคับนี่ มันเหมือนจะยากยากหน่อยนะฮะ ไป นี่ไงนี่ไงเนี่ย ขึ้นนี่ได้ปะ เอ้าขึ้นไม่ได้เหรอ เราไปช่วยเขายังไงอะ อ๋อขึ้นได้นี่หว่าต้องกระโดดขึ้นเอาระวัง ปึ๊บเลยเลยเดี๋ยวเลยกระโดดทีเดียวนี่แบบไปไปโคตรไกล โอเคโอเค ขึ้นทางไหนต่อวะ ตรงนี้เดินไปได้ยัง ยังนะฮะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง เอียดโอ้ยเกือบตก <laughs> มันขึ้นบันไดยังไงวะเนี่ย ทำไมขึ้นแล้วมันต้องสายหัวด้วย ครับครับ โอ้ยผมไม่เสียวตกเลย แมปแมป ดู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 สายหัว อุ้ยอันนั้นมัน hang glider นี่หว่า ไหนไหนไหนถึงยัง นั่นบอกว่า หาทางขึ้นหาทางขึ้น หาทางขึ้นหาทางขึ้นอย่าอย่าตก เฮ้ยนี่แหละ เฮ้ยอะไรอะ jetpack เหรอ เฮ้ย jetpack จริงด้วย เดี๋ยวตรงนี้นี่ ผมมาช่วยแล้วคุณ ส่งเสริมโดดไปเลยแมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจเจอุ้ย jetpack บิน อ๋อไม่พัง ไม่พังกูตุมไมเคิลเบย์ ปิดก่อนปิดก่อน มันมีวันหมดไหมนะ jetpack หรือใช้ได้เรื่อยๆวันนี้ผมจะมาเหมาเซเว่นนะฮะผมมันคนรวย เฮ้ยอุ้ย เอาก็ตามมาทำไมเฮ้ยเจ้าของร้าน ติดใจอยากไปบินกันด้วยด้วยกันนะ ว่าไงพี่ชาย สนใจไปหอกกันไหมไปไปไปบิน เอาไปดิไปดิ เอา <laughs> ทำไมมันไม่บินวะ แวบแวบเดี๋ยวต้องขึ้นที่สูงก่อนไปหาที่สูงขึ้น ยังไงสไลเดอร์ ปาบ เอา อือหือเด้งดึง โอ้โห วิ่งวิ่ง บินโอ้โห เออบินดิบินดิ พังพังพัง แวบ ดึงดึง ดึง ดึงบินโอ้โห โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย อือหือ อือหือ พังพัง โอ้โหโดนรถชนเข้ามาในในในอุโมงค์เลย ทางออกทางไหนวะอ๋อนี่ ไม่มีเอ้ยขึ้นไปบนเครนดีกว่า อุ้ยเอาวิ่งวิ่งมาล้ม ไปไป ขึ้นขึ้น กว่าจะถึงโอ้โห โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว แวบแวบแวบ บินแข่งกันไหมอ๋ออุ้ยอุ้ยชนชน เอื้อ กลับมาไหมเนี่ยแปด แปด บูด โอ้โห มาเล่นฝั่งนี้ดีกว่า บึ้ม เย็บ อันนี้มันที่ออกกำลังกายนี่หว่า โอ้ยโอ้ยมีร้องด้วย ตกใจเสียงร้อง มามามา โอ้โหบินออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อดึงดึง โดดโดดสูงอีก สูงอีกอุ้ยอุ้ยเลยเลยเลย แปดอ๋อ เท่เท่ โอ้โหบินไปไหนวะเนี่ย ตุ่ม โอ้โห เฮ้ยตรงนี้ก็มี แวบ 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 เอื้อ แจ้งตาย อุ้ยอุ้ยขวางทางขวางทาง อ๋อ แวบ